และนี่ก็คือการใช้ skill ulti NOX ได้แบบคุ้มที่สุดแล้วนะครับสำหรับของผมเองในการเล่นโซโล่หนึ่งสามนั่นเองนะครับดูได้เพื่อนร่วมทีมผมนะครับผมในตอนนี้นะครับผมได้ตุยไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเขาวิ่งไปตุยก่อนผมอีกนะอันนี้ผมก็เลยลุยเข้ามาทางด้านของตัวแอดมินนะครับข้างขวาผมมีนะตอนนี้ มัฟเขาให้ละเรียบร้อยไง ข้างหลังเรามาเอ้ยเขาขวาขวามีตัวหนึ่ง มานี่ไงละเรียบร้อยล่วงไปสองครับในตอนนี้ครับและตอนนี้ยังมีทางด้านของแรปเตอร์นะที่จะเข้ามาช่วยเพื่อนนะครับผมก็พยายามมองหาอ่านี่เขาอยู่ในห้องนะครับผมแล้วปาทางด้านของ skill เข้ามานะครับผมก็เลยว่าเอ้ย ผมไม่มีเกาะเล่นด้วยนะในจังหวะนี้นะครับเพราะผมเล่น NOX ปกติไม่ใส่เกาะอยู่แล้วนะครับผมก็เลยว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะรอจังหวะปาดยิงแล้วกันนะครับแต่เขาอยู่ด้านในนะครับผมก็เลยปาแฟดเข้าไปข้างในนะครับผมแล้วเหมือนกับว่าเขาไม่โดนแฟดนะในตอนนี้ก็เลยทำให้ผมนั้นไม่กล้าที่จะเล่นต่อนะครับผมนะเกาะก็ไม่มีเดี๋ยวก็เลยว่าเออเดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกันครับดึงเชิงก็อยู่สักพักหนึ่งครับอ่าเขามาแล้วนะครับในตอนนี้ก็เลยกะว่าจะโดดปาดโอ้โหและเรียบร้อยครับว่าวไปหลายดอกอยู่พอสมควรครับก็เลยว่าเออเดี๋ยวมามาจังหวะนี้มา โอ้โหเนี่ยบวกแตกแล้วเนี่ยตอนนี้ครับเริ่มล้นแล้วนะฝั่งนู้นแล้วผมก็ไม่มีเกาะด้วยผมก็เลยเออเอาไงดีวะถ้าผมวัดสุดแล้วถ้าเกิดไปเจอกระสุนทองเนี่ยผมล่วงได้รูปแบบมันจะล่วงแบบไวมากนะผมก็เลยว่าอืมเดี๋ยวเก็บศพก่อนแป๊บนึงแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยลงไปเล่นต่อ อ่าแล้วตอนนี้ผมก็เลยว่าได้เกาะแล้วมาผมกล้าวัดต่อละอันนี้ก็ยังไม่รู้ครับว่าเขาอยู่มุมไหนนะเผื่อเขาอาจจะอยู่มุมนู้นก็ได้โอ้โหแต่ที่ไหนได้เขาอยู่ใต้บันไดฮะทีนี้ก็ลำบากเลยทีเดียวเชียวนะครับเนื่องด้วยตอนนี้ผมโดนหนักมากนะครับผมเจ็บอยู่พอสมควรครับนะหายไปครึ่งหลอด แต่ทีนี้เนี่ยคุณเห็นอะไรปะ คุณเห็นอะไรบ้างเมื่อกี้เนี่ย ใช่ครับ skill ultimate ผมกำลังจะมานะครับผมผมก็จะทำการเปิด ulti แล้วก็เดินไล่หาต่อเลยนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะให้ฝั่งตรงข้ามนั้นเล่นลำบากนะครับเนื่องด้วยทางด้านของ skill ulti ของ NOX นะครับผมถ้าเมื่อไหร่ที่เราเปิดใช้งานนะครับจะทำให้เสียงรอยเท้าของเรานั้นนะครับผมแบบว่ามันเบาลงนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นจับทิศทางเราไม่ได้นะครับผมอ่ะทีนี้ผมก็เริ่มแล้วนะครับปฏิบัติการสายฟ้าแลบนะครับเดินหาตัวนะครับผมว่าเออเนี่ยเขาเล่นมุมไหนนะครับจังหวะนี้ผมได้ยินเสียงขวาหลุดครับ และจ้าเอ๋พอดีครับเขากำลังจะบินนกขึ้นมาแล้วเรียบร้อยฮะ